สวัสดีค่ะ เชิญรับชมข่าวสาร โครงการและกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ประจำเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เลยค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพสตรีตำบลน้ำหมาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝึกอาชีพการทำวุ้นแฟนซี และขนมเปียกปูนกะทิสด โดยมีนายประวินอินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลน้ำหมาน สกร อำเภอเมืองเลย เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม นายประวินอินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นางสาวพนารัตน์วงศ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ร่วมต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย นายชัยพจน์ จรุนพงศ์ พร้อมคณะ ร่วมเยี่ยมชมตลาดผลไม้บ้านไร่ม่วง และเยี่ยมชมสวนสับปะรดไร่ม่วงตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้จัดโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายประวินอินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน กล่าวเปิดโครงการ ซึ่งมีคณะผู้บริหาร นางสาวพนารัตน์วงศ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ประชาชนตำบลน้ำหมาน เข้าร่วมโครงการ ณ ห้องประชุมน้ำหมานธารา องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม นายประวินอินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน นำคณะผู้บริหาร นางสาวพนารัตน์วงศ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ร่วมพิธีถวายราชสักการะ กล่าวถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันท้องถิ่นไทย ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชัยพจน์ จรูญพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานในพิธี ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเลย เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน นำโดยนายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ร่วมเป็นเจ้าภาพฟังสวดอภิธรรมศพ คุณแม่บุญถม พรหมดี คุณแม่ของนางกัญญาพรแก้วระเวีย เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ พร้อมมอบเงินช่วยเหลือ โดยมีดอกเตอร์ประยูร อรัญรุต รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานในพิธี ณ วัดวิเวกธรรมคุณ ตำบลเมือง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน นำโดยนายจำลองชัยวัน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ร่วมงานพระราชทานเพลิงศพ คุณแม่บุญถม พรหมดี คุณแม่ของนางกัญญาพรแก้วระเวีย เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ ณ วัดวิเวกธรรมคุณ ตำบลเมือง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้จัดโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนชรา คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส และครอบครัวผู้มีรายได้ไร้ที่พึ่ง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมน้ำหมานธารา องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม นายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เป็นประธานงานฌาปนกิจศพ พร้อมกับมอบเงินสวัสดิการช่วยเหลือจากกองทุนขยะ ตามโครงการตำบลปลอดขยะด้วยมือเรา จำนวน สี่พัน บาท และมอบต้นไม้แทนพวงหรีด ให้กับครอบครัวเด็กหญิงนรินทิพย์ ขันธคีรี ณ วัดโพนบรรพตวนาราม บ้านห้วยรวงไทร หมู่ที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน นำโดยนายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน คณะผู้บริหาร นางสาวพนารัตน์วงศ์ชมพู ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน พนักงานเจ้าหน้าที่ ร่วมกับอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกตำบลน้ำหมาน ลงพื้นที่เก็บขยะสถานที่ท่องเที่ยว บริเวณสันอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหมานตอนบนบ้านโป่งเบี้ย ซึ่งมีขยะจำนวนมากที่นักท่องเที่ยวได้ทิ้งไว้ ทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้ประชุมการบริหารจัดการกลุ่มตลาดผลไม้บ้านไร่ม่วง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมน้ำหมานธารา องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้จัดโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน อพปร ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายประวิน อินทบุญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมน้ำหมานธารา องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน สามารถรับชมข่าวสาร โครงการและกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้ในเดือนต่อไป สวัสดีค่ะ